สวัสดีครับ พบกับรายการ Bon Toy Stone นะครับ X Survive Buster นะครับ ซึ่ง ดี เอ็กซ์ Survive Buster เนี่ย อยู่ในเรื่องของขบวนการผจญภัยโบเคนเจอร์นะครับ อ่ะ นี่เราก็จะมาดูลูกเล่นกันเลยนะครับ ใส่ฐานข้างหลังนะครับ สาม เอ นะครับ สองก้อนนะครับ เอ่อ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบไขควงไขเอานะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่เรามาเริ่มเปิดสวิตช์กันเลยครับ ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนของลำโพงก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงกับไฟเลยนะครับ อ่ะ มาอีกทีนะครับ กดตรงนี้เพื่อเป็นการยิงนะครับ อ่า นะครับ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ อ่า กดไปเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของดาบนะครับ เรามาเป็นเล่นเป็นปืนก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเป็นดาบ อ่า เรามาโหมดดาบกันครับ กดตรงนี้นะครับ นี่ กระดันขึ้นนะครับ อ่ะ ไปต้องทำให้ตรงนี้ติดนะครับ อ่ะ เพราะเสียงเจ้าเนี่ยเหมือนไดโนเสาร์อะ ไม่เหมือนการผจญภัยอะ ทำไมมึงไม่ติดวะ มึง มึง มึงจะ อ่า ขออภัยที่ต้องพูดคำหยาบนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นดาบแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า เสียงเหมือนไอตัวนกนะครับ ตัวนกที่บินนะครับ เป็นไดโนเสาร์นะครับ อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ขบวนการผจญภัย เออ ขบวนการผจญภัยมันก็อาจจะไปเจอพวกไดโนเสาร์ก็ได้นะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่มีไดโนเสาร์เลยก็ได้นะครับ จะพูดมาทำไมวะ เอ้ย ช่างแม่งนะครับ ก็เล่นไปนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยปกติมันจะติดตรงนี้นะครับ รู้ไหมครับทำไมมันไม่ติด อ่า พูดเองตอบเองก็ได้ เพราะมันขาดนะครับ เพราะผมหากาวไม่ได้ไง ก็เลยเออ ไม่ ไม่ติดแม่งเลยนะครับ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ลูกเล่นก็มีอยู่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็มีแค่นี้ครับ ลูกเล่น มีสองลูกเล่นนะครับ อ่า ลืมบอกโหมดไปนะครับ โหมดปืนเนี่ยจะเป็นโหมด Buster Mode นะครับ ซึ่งโหมดดาบเนี่ยจะเป็นโหมด เอ่อ Shot Mode นะครับ อ่ะ ซึ่งตัวที่จะใช้ไอ้ปืน เอ่อ ดี เอ็กซ์ Survive Buster เนี่ยครับ ก็จะมีเจ้า โบเคนเรดนะครับ โบเคนแบ็ก โบเคนบลู โบเคนเยลโล่ โบเคนพิงค์นะครับ ซึ่งเจ้า ดี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยจะใช้แค่ห้าตัวนะครับ คือ ไอ้พวกเนี้ยครับที่ผมเอ่ยมานะครับ ส่วนตัวเทน ซิลเวอร์เนี่ยก็จะใช้แบบแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง part ต่อๆไปเนี่ยก็น่าจะมีนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็กด ถ้าอยากจะดูคลิปเรานะครับ ก็กดติดตามตรงนี้ได้เลยครับ นี่ ฟูพุ่งมาแล้วครับ นี่นี่นี่ตรงนี้นะ อย่างนี้ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้